ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยนะครับในรายการนี้มีพิธีกรสี่คนด้วยกันนะครับพิธีกรหนึ่งคนเป็นนักเลงให้ทายว่าคนไหนเป็นนักเลงนะครับ
ครับ
อ่ะชี้เลยครับ
ชี้ได้เลยครับ
นี่
นักเลงประจำรายการครับ
อะไรอ่ะ หนูไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
ชอบแกล้งคนโน้นคนนี้
เออ
หนูไม่ได้แกล้งอ่ะหนูกอดอย่างนี้หนูถือว่าแกล้งอ่ะคุณผู้ชมอย่างเงี้ย
ตลอดตั้ง โอ้เจ็บโอ้
อ่ะหอมโนกหอมโนกหอมโนก
ไม่ได้มันจะมาหอมโหนกกันเลยตอนนี้ออกกล้อง
เนี่ย อ่ะ จะเข้ารายการนะต้องกอดผมก่อนต้องคุณณวัฒน์ต้องหอมโหน
อ่า โอ้ยโถ
หอมโนกหอมโนกหอม
เนี่ยดูดิดูดิเนี่ยดูดิเนี่ย
จะบ้าเลย
ทั้งวันนะครับเดี๋ยวแกล้งคนโน้นเดี๋ยวแกล้งคนนี้แล้วคุณณวัฒน์เวลาจะพูดเวลาจะทำรายการเดินผ่านคุณณวัฒน์เดินผ่านธรรมดาไม่ได้นะต้องจี้เอวต้องโน่นต้องนี่เขาตลอดเป็นไรอ่ะ
เวลาต้องมีเด็ด มีหยิบมีแตะ
เอ้าคนเราอ่ะคุณผู้ชมไม่รักกันก็ต้องรักกันก็ต้องแสดงออกสิครับ
อืม
เออ
ถ้าไม่แสดงออกคนเราเอ้ยจ๋าจ๋า
เอางั้นพอกันแล้วพอกันแล้ววันนี้ท่านผู้ชมครับเมนูของเราเนี่ยคือสุดๆอีกเมนูหนึ่งเป็นเมนูซึ่งว่าถ้าจริง
จริงหรือเปล่าครับ
จะไม่
เนี่ยไม่จริงจะมาเสนอออกอากาศทำไม
ไม่จริงจะมาทำไมล่ะ
ก็
ไม่ นี่นี่
มาเจอเลย
เราเรียกเมนูนี้ว่าหมูชาวดอย หมูชาวดอยเนี่ยเป็นของร้านชื่อร้านปลาทูแช็ค
ครับ
อร่อยสุดๆและทำได้ไม่ยากแต่มันมีเคล็ดลับและกรรมวิธี
ครับ
คนที่จะมาสอนเราในวันนี้ตั้งใจจริงๆอยากจะเอาของดีๆของร้านเขาของดีๆที่เขาทำมาให้พวกเราได้เขาเรียกเปลี่ยนรสชาติ
ครับ
ให้มันมีอะไรที่คึกครื้นในชีวิตรสชาติบ้างไม่ให้กินเหมือนเดิม
เออถูกต้องถูกต้องใช่ เออไม่ได้
หมูย่างทั้งวันหมูปิ้งทุกวัน
โอ้ยไม่ไหว
ว้ามาเป็นหมูชาวดอย
อืม แต่ที่นี่มีหมูชาวดอยด้วยเหมือนกันที่นี่ก็มีอยู่นะครับแต่ตอนนี้หมูตัวเล็กแล้วไม่น่ากินแล้วเมื่อก่อนตัวมันเลอะเดี๋ยวนี้หมูตัวนิดเดียว
นี่หมูน้ำหนักหายไปยี่สิบโล
โอ้ หายไปเกือบยี่สิบกิโลอ่ะ
อืม
น่าเกลียดจริงเลย
อ่า
ไปกินให้อ้วน
อืม
โอ้อ่ะ
อย่าพูดอย่ายุดิ
ถ้าอาให้หนูกินให้อ้วนอ่ะกินได้
อ่า อ่า
จะออกค่ารักษาพยาบาลให้หนูด้วยนะ
โอเคครับ วันนี้ร้านปลาทูแช็คจะมาสอนเราทำเมนูหมูชาวดอยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณลลนาวงศ์สงวนจากร้านปลาทูแช็คครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้านคุณน่ะ สวยมากนะ
อยู่ตรงไหนผมรู้ไหม
ร้านคุณน่ารักมากเลยเออ
ให้ผมอธิบายไหม
เออเออเออ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะเข้าไปขับไปจนสุดนะฮะจนถึงทางแยกทางแยกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปั๊บคุณเจอแยกขวาแยกแรกนะครับเข้าทางหน้าร้านก็ได้
เออ
เดี๋ยวได้อธิบายอธิบายให้ฟังดีกว่า
นะนาคนิวาส แต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าแยกแรกนาคนิวาสคุณเลยไปปั๊บคุณมองช่องขวามีลานจอดรถคุณเลี้ยวเข้าไปในซอยเลี้ยวซ้ายลานจอดรถเดินข้ามถนนระวังนิดนึงเพราะมีมอเตอร์ไซค์เยอะ
จะ
เดินเข้าไปแนะนำว่าก่อนไปนั่งร้านเข้าห้องน้ำเขาก่อนเพราะห้องน้ำเขาอยู่ก่อนที่จะถึงร้านสักนิดนึงเดี๋ยวมันเมื่อยเสร็จเราก็เดินไปก็ชมภาพยนตร์กลางแปลงนิดนึง
ถูกต้องเลยค่ะ
ตามนั้นครับ
ตามนั้นค่ะ
โอ้โห
ครับปลา
คือน้องน้องเขาเป็นเด็กโบกรถของร้าน เอาเข้านี่จอดในจอดใน
อ๋อ อ๋อน้องก็เป็นเด็กโบกรถ
ไม่ผมเป๊ะผมเป๊ะร้านนี้ผมเป๊ะมาก
เป๊ะ
ร้านนี้เป๊ะจริงๆครับท่านผู้ชมและวันนี้เมนูที่จะมาสอนก็เป๊ะด้วย
ครับ
นะครับมันเป็นความภาคภูมิใจของร้านนะเมนูนี้นะ
ก็เป็นเมนูใหม่ของเราอะค่ะ
ใช่ไหมเออทั้งคิดมานะแล้วก็มาดูว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้มันแตกต่างออกไปได้ร้านมันชื่อปลาทูแช็คเนี่ยแต่เวลาสอนสอนหมูชาวดอย
ครับ
อ่าหมูชาวดอย
คุณเคยขึ้นดอยไหม
แช็ค
เคยฮะ
แช็คแปลว่าอะไรรู้ไหมฮะ
แช็คแปลว่าอะไร
แช็คแปลว่าเพลิงเพลิงอย่างเงี้ยเพลิงหมาแหงนน่ะอ่าที่เพลิง
เออ เออเออเพิงเพิง
กระท่อมกระท่อม
ที่ร้านนี้มีเฉพาะปลาทูเป็นหลักแต่ก่อน
อ๋อก็คือ
อ่า
เออ
เป็นเพิงปลาทู
ถูกเอ้าไม่รู้เหรอ
เพิงปลาทู
I don't know
ว่า
แถวที่ร้านเขาที่ร้านเขาเนี่ยน่ากลัวมากมีเพชรมีเพชฌฆาต
เป็นยังไงฮะ
ทำไมอ่ะ
ปลาทูทุกตัวถูกหักคอหมดเลย หักคอหมดนะ
ไม่ได้มันมาอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อมันอยู่ในเข่งเหรออ๋อมันหักมาเองเหรอ
ฮะ
ท่านผู้ชมมาดูกันดีกว่าว่าเธอจะสอนเราทำอะไรได้มันอร่อยแค่ไหนหมูชาวดอยเนี่ยท่านผู้ชมดูที่ร้านนี่
เก
มีหนังกลางแปลงด้วย
๋
ใหญ่โตมโหฬารและน่านั่งมากคือร้านเท่ร้านมันแบบไม่รู้สไตล์เรียกว่าเท่มากเป็น contemporary art นะฮะส่วนผสมของความงดงาม
บานๆครับ
เราเริ่มต้นจาก
ค่ะก็เริ่มจากโขลกเครื่องแกงก่อนนะคะก็ใช้พริกจินดาแห้งค่ะแล้วก็มีขมิ้นเหลือง
ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดอยากชอบเผ็ดมากก็ใช้พริกขี้หนูแห้งก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ตะไคร้ซอย
ครับ ครับ
ค่ะตำพอหยาบๆค่ะ
อืม
ที่เราต้องการตำหยาบๆเพื่อจะได้มี texture เวลาเคี้ยวค่ะแล้วก็ใส่กระเทียมไทย
ครับ ครับไม่ต้องปอกเปลือก
ไม่ต้องแกะค่ะไม่ต้องแกะเปลือกแล้วก็ใบมะกรูดซอยตำพอเข้ากัน
ครับ ตำแหลกๆเฉยๆ
ตำแหลกๆเฉยๆแล้วก็ฉีกใบมะกรูดเสริมเข้าไปอีกจะได้หอม
ครับครับผม ใส่เข้าไปอีก โอ้โหคิดดูกันแล้วกันนะครับ มะกรูดขนาดไหนแต่ไม่ได้ตำแหลกท่านผู้ชมเห็นไหมตำพอหยาบเนี่ยไหมอ่านี่นี่หยาบหยาบอย่างนี้นะฮะ
ค่ะพอหยาบค่ะพอหยาบ แล้วก็ตักขึ้นไว้อะค่ะตอนนี้เราก็มาหมักหมูนะคะเราก็ใช้สันไหล่หมูหมักกับน้ำซุปน้ำซุปอะค่ะ
ครับ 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 สันไหล่หมูเพราะมันต้องมีมันด้วยใช่ไหมเราต้องการมันใช่ไหม
มีมันนิดหน่อยไม่ไม่มันมากค่ะ
เออถ้าไม่มีมันไม่อร่อยเลยนะท่านผู้ชมใช้หมูเนื้อไม่อร่อยนะต้องมีมันติดอย่างนี้
ค่ะใช่มันจะได้นุ่มๆค่ะแล้วก็หมักซุปไว้เพื่อให้เนื้อมันนุ่มชุ่มด้วยค่ะ
หมักประมาณ
ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็
หนึ่งชั่วโมงนะครับ
คลุกกับเครื่องแกงที่เราโขลกเอาไว้
หลังจากนั้นก็เอาเครื่องแกงที่โขลกไว้มาคลุกและเติมรสด้วย
เติมด้วย
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ พริกไทยน้ำตาลอันนี้น้ำตาลนะคะ
ครับเดี๋ยวก็มีนี่นะครับนี่
ค่ะนิดหน่อยแล้วก็พริกไทยป่น
นะ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับนี่ครับ
ค่ะ
นี่แล้วก็
ต้นหอมซอยผักชีซอย
ครับหอมกับผักชีซอยใส่ลงไปแต่ว่าคลุกเบาๆ
ค่ะคลุกเคล้าเบาๆพอ คลุกเบาๆเดี๋ยวช้ำค่ะ
อย่าให้มันแหลกเดี๋ยวมันช้ำนะฮะ นี่ครับเพราะฉะนั้นเราจะได้หมูก้อนแล้วท่านผู้ชมเราจะเริ่มปั้นหมูก้อนใช่ไหมฮะ
ปั้นค่ะ
นี่ฮะนี่ปั้นพอไปเป็นก้อนอย่างนี้ มันมีเครื่องแกงที่เราทำไว้แล้วหมูเองเนี่ยก็ได้ไปหมักไว้แล้วชั่วโมงหนึ่งมันจะนุ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วเอาไป
เอาไปนึ่งค่ะ
นี่ท่านผู้ชมที่สำคัญที่สุดคือเอา
อ๋อนึ่งเหรอ
นึ่งไฟแรง
ไปนึ่งก่อนนึ่งไฟแรง
ประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้ข้างในสุกค่ะ
ห้านาทีเท่านั้นต้องการให้มันสุกข้างในเท่านั้นแต่ไม่ได้ต้องการให้มันสุกไปเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแค่ห้านาทีหลังจากนั้นจึงเอาไป
เอาไปทอดค่ะ
ทอดต่อแน่ คือข้างในจะนุ่มไงท่านผู้ชมแล้วข้างนอกที่ทอดก็เพื่อความกรุบ
กรอบ
กรอบใช่ไหมฮะ
กรอบค่ะกรอบนอกนุ่มใน
อ่ากรอบนอกนุ่มในนี่นี่นี่เอามาทอด
แล้วก็มีความชุ่มของจากน้ำซุปที่เราหมักหมูไว้ค่ะ
ที่หมักไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วไม่ได้ทอดนานนะเพราะว่าไม่จำเป็นแค่ให้มันเหลืองขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องไปกลัวมันจะไม่สุกเพราะเมื่อกี้เรานึ่งไปแล้วนะครับและนึ่งด้วยไฟแรงจัดด้วยนะประมาณห้านาทีแล้วจึงเอามาทอดพอมันเหลืองอย่างนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้เอามาสะเด็ดน้ำมัน
แค่เหลืองค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตั้งจัดจาน
จัดจานเสิร์ฟกับผักสดตามชอบเลยค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นหมูชาวดอยครับ อันนี้ที่มันชอบมากๆเลยกรรมวิธีในการทำเนี่ยนะคุณณวัฒน์หนึ่งก่อนเลยหมูนี่เลือกหมูแบบไหนครับ
ครับ ครับ หมูไหลเลยฮะ
ไหล่
หมูไหล
ใช่ไหมฮะ
หมู
หมูไหล่ค่ะหมูไหล่
ไหลหมู
ไหลหมูครับ
หมู
เนี่ยมันจะ
ไหลนี่ยาให้
แม่
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ต้องฮะคนละอันกัน
อันนั้นพงศิษฐ์
คำสร้อย
ไม่ใช่มนต์สิทธิ์คำสร้อย
พงศิษฐ์พงศิษฐ์
พงศิษฐ์คัมภีร์
เนี่ยไหล่ไหล่หมูไหล่ไหล่หมูมันจะแทรกมันนิดๆแบบนี้ครับ
นี่ฮะ นี่ คุณอ๊อต้องแทรกมัน จำไว้เลยของทอดเนี่ยนะถ้ามุดว่าเป็นหมูล้วนๆเลยแล้วมันไม่แทรกมันเนี่ยยังไงก็ไม่อร่อย
อ่าต้องแทรก
ค่ะมันจะแห้ง
มันแห้ง
มัน
มาก
ครับ
ต้องแทรกมัน
พี่ ผมขออนุญาตเขาสะกิดแล้ว
ฮะ
เออมันมันที่ว่าเนี่ยมันเป็นมันสำปะหลังหรือว่ามันเป็นมัน
น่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 ผมนึกแล้วผมนึกแล้ว บางมุกไม่ต้องเล่นบ้างก็ได้ณวัฒน์ไม่ต้องนะแล้วก็เครื่องแกงที่ทำเมื่อสักครู่นี้
คุณจะเล่นไงเราคุณจะเล่นคุณจะเล่นไง คุณจะต้องตายด้วยตะไคร้ที่ผม
นี่ทำพี่เขาจะจนล้มอย่างนั้นเลยเหรออย่างอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะครับตอนนี้คุณลลนากำลังกังวลว่าจะถึงชั้นไหม
อ๋อถึงถึง
เชิญคุณนะ
ถ้าคุณรัตนาพูดไม่ถูกใจมีโดนด้วยเหมือนกันนะครับคุณรัตนาครับเราใช้หมูไหลเราต้องมีมันแทรกสำคัญเครื่อง
ค่ะ
อ่า
แกงเราต้องไม่ตำแหลก
ต้องไม่แหลกค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตำแหลกมันจะแทรกเข้าไปในเนื้อเวลากินมันจะไม่ได้ texture
ไม่ได้ texture ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณพูดคือคำว่า texture ถ้าแปลเป็นไทยต้องแปลเป็นว่า
กินให้มันมีเศษเศษ
ใบพี่
กินให้มี
นิดๆเป็นแบบรู้สึกหยาบ
เคี้ยวได้ถึงสมุนไพรที่อยู่ในนี้
ให้รู้สึกว่าเป็นชิ้นเป็นอันอะไรบ้าง
เป็นชิ้นเป็นอัน
ใช่
ใช่
ให้เป็นชิ้นเป็นอันนะครับลักษณะนั้นนะครับส่วนอย่างอื่นผมไม่เห็นมีอะไรที่มัน
ๆเศษเศษ ครับ
ยุ่งยากแล้วก็วุ่นวาย
แต่ที่จะวุ่นวายก็คือต้องชิมครับ
ทำง่ายค่ะ
ต้องชิมใช่ไหมครับ
คุณอาต้องชิม
เดี๋ยวแต่แต่ว่า
ครับ
ตอนขั้นตอนนึ่งนี่ช็อกเลยนะเพราะตอนแรกผมเดาว่า
ทอดเลย
อ๋อปั้นเสร็จทอดเลย
โอ้หนาอย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ได้ เพราะว่ามันหนาคุณจำไว้นะพอไปนึ่งก่อนเนี่ยสักห้าทีที่คุณรัตนาเล่าให้ฟังเนี่ยข้างในมันก็จะสุก
สุก
แต่ว่ามันจะไม่ใช่สุกแบบสุกเลยนะ
อ่าฮะ
มันเท่มากมันเขาเรียกมันจะมีเนื้อแดงๆอยู่นิดๆข้างในไง
อ๋อ
แล้วพอเสร็จไป
กรอบนอกนุ่มใน
ถูกต้องพอเอาไปทอดแล้วมันจะกรอบข้างนอกไอ้แดงๆเมื่อกี้มันจะเริ่มสุก
อ๋ออ๋อมาสุกตรงทอด
เพราะถ้าเกิดว่ามันสุกมากจนเกินไปเนื้อมันจะแข็งและกระด้างไม่อร่อย
แข็ง ใช่ครับ
ครับ
เอ๊ะมันจะอร่อยไหมเนี่ย
มันต้องชิมสิครับผม
คุณลลนาเชิญด้านซ้ายฮะ
ค่ะ
ครับผม
เชิญฮะ
คุณละนาหนีกลัวมากเลยนะคุณละนาบอก
ไม่ตีแขก
คุณละนากลัวแบบ
กลับมาก่อนมาตุกกลับไปมาดิ
ดูดิเดี๋ยวดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณละนาไปไกลมากเลย
ไม่ตีแขก
ไม่เอาไปดีกว่า
พวกผมพวกผมไม่ทำร้ายแขกครับ
เออ เออ พวกผมไม่ถึงขนาดทำร้ายหรอกครับ
ไป
เนี่ยฮะ
กินไหม
สังเกตนะครับดูข้างในนี้ยังแบบ
โอ้โห ความหอมนี่ ร้อยคะแนนเต็ม
เดี๋ยว
ความหอมก่อนเลยความหอมนี่ร้อยร้อยคะแนนเต็ม
อ่า อืม
นะครับนี่เขาเขาดูคำของคุณอยู่ครับครับนี่นี่นี่ความหอมนะครับ
อืม ความหอม
อ่าได้ไหมความหอมนี่ร้อยคะแนน
เต็มที่ อืมอันนี้เป็นสูตรแบบประมาณอาหารที่ต้องใส่เครื่องปรุงแบบนี้หอมแรง
พี่ครับบ้านนู้นเขาป้อนพริกกันตลอดเวลาเลยครับนี่
ไม่ไม่
มาดูด้านในดีกว่า นี่โอ้โห แล้วดูผิวเขานะ
อ๋อ
ทั้งหมดเลย
อย่าอย่า
อ๋อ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 ทานได้เลยนะทานได้เลยไม่ได้พูดเล่นอร่อยจริง
ทาน ทานเถอะครับรสชาติดีนิ่งเลยฮะ
โหเผ็ดนี่ว่ะ
เนี่ยเห็นเขากินพริกเมื่อกี้จะพูดแล้วว่าอย่างเราไม่ต้องหยิบพริกแล้วนะพอ
เขาใส่พริก
อร่อยมาก
พริก
แก้มพริกหน่อย
อร่อยจริงๆครับ
แล้วพี่กินพริกหลอกผมทำไม
ผมไม่ได้หลอกอะไรคุณเลย
นี่มันเป็นอาหารที่เราเหมือนพูดตรงๆเป็นอาหารกึ่งทานเล่น
ใช่
ค่ะ
รสมันต้องจัดเพื่อเราจะได้ทานผักนิดๆหน่อยๆ
โอ้โห
อืม
อร่อยจริง
รู้ไหมว่าทานแล้วเหมือนอะไรรู้ไหม
ผมรู้ครับ ไส้อั่ว
ไส้อั่ว
ใช่
เนี่ย
เหมือนไส้อั่วสด
อืม
นึกออกไหมฮะไส้อั่วจริงๆแล้วมันต้องเอาไปใส่ไส้อั่วแล้วมันต้องเก็บไว้ใช่ไหมฮะ
อ่า อืม
นี่สดๆเลย
อันนี้เหมือนไส้อั่วสด
นะ
อร่อยมาก
ครับ
สำคัญที่สุดคือ อย่าให้เค็มนำเด็ดขาด
ครับ
นี่มันไม่เค็มนำนี่มันมันรสพอดีกันหมดเลย
ใช่
อืม
รสได้พอดีมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านไปทำจริงๆท่านดูนิดนึงว่าอย่าให้เค็มนำ
ครับ
และความนุ่มของหมูที่เขาบอกเขาไปหมักกับน้ำซุปก่อน
สวัสดีครับ
มันนุ่มจริงๆ
นุ่มจริงใช่ไหม
อืม
จริงๆคุณเล่นอามานี่เลย
โน้ยเดี๋ยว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 กันหนีกลับ
กลัวกลัวแล้วกลัวแกกลัวแล้วแก
กลัวเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยววันหลังแกไม่มาสอนอีก
กลัวแล้ว เออวันหลังแกไม่มาสอนแล้วแกกลัวแล้ว
ปลาทูปลาทู
อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากจริงๆจริงๆนะคุณ
ครบรสเลย
รู้ไหมมันจะเปรียบเทียบอะไรก็ได้นะไส้อั่วก็ได้หรือจะเปรียบเทียบกับเรียกว่าอะไรทอดมัน
อืม
ทอดมันก็เมนูนี้คิดมาจากเอ่อเพราะอยากกินทอดมันแล้วก็อยากกินไส้อั่ว
เออ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอามาผสมกัน
อื
ดู
ม อยากกินไอ้โน่นอยาก
อยากกินไอ้
ถึงเป็นอย่าง
กินไอ้นี่อยู่
นี่
นี้
ตลอดเวลาเลยดูสิ
ดูดิ หุ่นถึงขนาดนี้
ดูดิวันหนึ่งวิ่งบ้างหรือเปล่า
วิ่งแล้วค่ะ
วิ่งไปไหน
เออ
วิ่งเข้าครัว
วิ่งไปตลาด
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณละลนาขอขอบคุณร้านปลาทูแซกและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมมาโดยตลอด
ครับ
เมนูหมูชาวดอยท่านไม่มีคำว่าผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ผมการันตีว่าไม่ผิดหวังมันอร่อยจริงๆมันนัวลิ้น
รับประกันได้เลยไม่ผิดหวัง
<laughs> ไม่ผิดหวังจริงมันนัวลิ้นจริงๆลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อร่อยมากครับอร่อยจริงๆ แจกสมาชิกนิตยสารครัวคุณต๋อยก็จะได้รับนะครับเป็นมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาท สิบท่านก็รวมมูลค่าทั้งสิ้น
หนึ่งหมื่นสองพันบาทอ่า
หนึ่งหมื่นสองพันบาท
ข้าวเกรียบว่าวนักรบครับ
ขบวนการทำไม่ง่ายเลย
นี่คือของไทยท่านผู้ชมนี่คือของแท้ๆนี่คือของที่บอกได้เลยว่าหายาก
ไงเราข้ามาแล้ว
ไม่ใช่เราไม่ได้เอามาทำเป็นโล่
เราไม่ได้ไม่ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสามอัก
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน